หลังจากไปหามาได้เนาะ เอาไปจำนี้เนาะประมาณนี้บ่ได้บ่ได้ พี่น้องวันนี้เฮาสิมางมหอยเนาะพี่น้องเห็นก็เจ้างมหอยหลายเนาะ สิได้อยู่บ่เนาะไปไปนำกัน เบียกก่อนเบียกก่อน
จำกลางบ่
เออ ไปหามามาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
นะ ฮะ เอาเงินเนี่ย นี่เอาเงินเนี่ยเบิ่งเลขมันดิ เบิ่งเลขเงินหัน นี่ดิ เห็นป่ะ เอาเบิ่ง
หนึ่งห้าเก้า
เอาไว้
มาทีมโดด
หึ
นะ
เอาไปซื้อเลย นี่เห็นเงินในน้ำเด้อ
เลขเลข
ใครเอาตีดิ
ศูนย์สี่สี่ สามหนึ่งห้าเก้าศูนย์สี่สี่สามหนึ่งห้าเก้าไปอยากไรซื้อเอาโดด ปล่อยไปเลย
ไปไปปล่อยไป
ไม่เอานะ
ปล่อยไปเลย ไป พญาพญานาคเออ
นี่หอย หอยแข้งบันบันนอก ไม่ใช่หอยแบบหมากจริง หอยเต็มคลองเลย อุ้ยบ่มีอีสันแน่นี่ หาไปหาอะไร นี่หอยซ้ำหน่อย เมื่อเมื่อเมื่อ หนาวเลย น้องสวยน้องมีเสน่ห์ หอยหอย เป็นอีนากร้อยน่ะ เป็นอีนากร้อยน่ะ ยังยังจากไปหามาได้เนาะ ถ้าไปจำนี้เนาะประมาณนี้มันบ่ได้บ่ได้ หอยกำลังมีเนาะเขาก็หนาวเนี่ยมื้อนี้ดมดม เดี๋ยวเบิ่งลมพัดจวดจวดเนาะ หนาวก็เลยขึ้นมาอะไรซ้ำนี้เนาะพี่น้อง